เฉพาะมวลชนนะครับเฉพาะมวลชน เฉพาะมวลชนนะครับ
สวัสดีค่ะผู้ติดตามแฟนเพจสำนักข่าว NN ขณะนี้เราพามาชมบรรยากาศเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนอีกรอบนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นะคะก็มีเหตุชุลมุนเล็กน้อยนะคะเนื่องจากทางกลุ่มนะคะจะปีนข้ามรั้วมาแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ เจรจาพูดคุยและได้มีการเปิดให้ตัวแทนมวลชนบางส่วนนะคะที่จะเดินเท้าเข้ามายื่นหนังสือบริเวณ สำนักงานกพ.นะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นบรรดามวลชนบางส่วนนะคะที่ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเปิดรั้วให้เดินเท้าเข้ามาบริเวณด้านในนะคะ ซึ่งก็มีมวลชนบางส่วนนะคะร้องเพลงระหว่างเดินเท้าเข้ามาบริเวณด้านในนะคะเพื่อที่จะมายื่นหนังสือ กับตัวแทนรัฐบาลนะคะ
ก็ สิ่งที่เรามาวันนี้ก็เราต้องการนะคะให้ผู้แทนที่จะมา ตอบคำถามพวกเราว่าตอนนี้เราเดือดร้อนกันมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ราคาสินค้าที่แพงขึ้น ค่าจ้างรายได้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะพวกนี้วันนี้พวกเราก็ตกงานกันพี่น้องก็ประชาชนเดือดร้อนกันน้ำมันวันนี้ขึ้นอีกแล้วนะคะ50 สตางค์ แล้วขึ้นวันเว้นวันอย่างนี้พวกเราจะอยู่ได้ยังไง เราอยากจะให้ผู้ที่มีอำนาจในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะคณะรัฐมนตรี ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ บริหารนะเป็นหน่วยงานในการบริหารประเทศนี้ ได้มาตอบพวกเราว่าสิ่งที่เรายื่นข้อเรียกร้องมาตั้งแต่วันที่ 18 รัฐบาลทำอะไรไปบ้างแล้ว นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการนะคะ พี่ตำรวจเครื่องเสียงอยู่ไหนคะพี่ตำรวจ ที่พี่เตรียมไว้ให้พวกเราอะค่ะ ค่ะก็ตอนนี้เราได้มาเพื่อขอฟังคำชี้แจงความคืบหน้า ของคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐที่หาเสียงกับพวกเราไว้ โดยเฉพาะข้อเรียกร้องที่พวกเรายื่นมาตั้งแต่วันที่ 18 ทั้งเรื่องราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่มันแพงขึ้น ทั้งเรื่องการลดค่าเทอมสำหรับครอบครัวที่เขาได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนจากพิษเศรษฐกิจที่รัฐบาลชุดนี้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ สิ่งนี้เราอยากจะมาฟังนะคะและอยากจะให้ผู้ที่ สื่อสารนะคะกับคนที่เกี่ยวข้องจะมาตอบพวกเราได้มาชี้แจงพวกเราว่าข้อเรียกร้องที่เรายื่นไปได้ทำอะไรไปบ้างแล้ว ทำไมถึงไม่ทำมันเกิดอะไรขึ้นพวกเราทนไม่ไหวแล้วนะคะถึงแม้ว่ารัฐบาลพรรครัฐบาลจะทำให้สภาล่ม องค์กรนิติบัญญัตินะคะก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แล้ว องค์กรที่บริหารประเทศโดยเฉพาะคณะรัฐมนตรีก็ทำอะไรไม่ได้แล้วพวกเราจะไปพึ่งอะไรคะ กระบวนการศาลพวกเราก็พึ่งไม่ได้แล้วสุดท้ายประชาชนจะพึ่งอะไร เราต้องการสิ่งที่เป็นปัญหาเร่งด่วนก็คือเรื่องปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน ที่พวกเรา ได้รับผลกระทบนะพวกเราต้องบอกว่าประชาชนได้รับผลกระทบที่มีตำรวจหรือว่าทุกคนที่มีญาติพี่น้องอยู่ในสังคมนี้ไม่มีใครปฏิเสธว่าวันนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองมันไปไม่ได้แล้วทุกสถาบันมันล่มไปหมดแล้ว สิ่งนี้คือสิ่งที่พวกเราอยากจะมาฟังเพราะพวกเรานี่คืออนาคตของพวกเราเราเป็นเจ้าของประเทศนะคะและเราเป็นผู้ที่เสียภาษีให้กับรัฐบาล ให้กับประเทศนี้ให้กับข้าราชการที่คุณไม่มีวันได้ตกงานพวกคุณมีบ้านฟรีมีรถฟรีมีเบี้ยเลี้ยงมีรายได้มีเงินเดือนเราพูดประจำและเราก็จะพูดต่อไปเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงที่พวกคุณไม่เคยลิ้มรสว่าค่าจ้างขั้นต่ำ300 บาทเนี่ยมันอยู่ได้หรือไม่ และวันนี้พลังประชารัฐคุณหาเสียงไว้ คุณจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ400 ถึง 425 บาทวันนี้ก็ยังไม่ทำอะไรเลย คุณหาเสียงหลอกลวงประชาชนทั้งที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาคุณอยู่พรรคพลังประชารัฐและเป็นนโยบายของพรรคด้วยและคุณเป็นพรรคที่บริหารประเทศ อย่างนี้คุณหลอกลวงประชาชนเหรอคุณหลอกลวงผู้ใช้แรงงานคุณหลอกลวงคนทำงานเหรอ เราขอว่าอย่าเอาพวกเรามาเป็นตัวประกัน ถึงปัญหาความเดือดร้อนของพวกเราและพวกคุณก็เพื่อจะแสวงอำนาจตัวเองให้ยังคงอยู่ วันนี้สถานการณ์ การยุบสภา การบริหารประเทศที่ผิดพลาด คือกลไกในระบบประเทศมันเดินไม่ได้แล้ว วันนี้ในสถานการณ์นี้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ก่อนที่เราจะมีรัฐบาลชุดใหม่ เราอยากฟังว่าสิ่งที่พวกคุณทำข้อเรียกร้องว่าวันที่18ได้ทำอะไรไปบ้าง ขอให้มาตอบเรานะคะว่าวันที่18เนี่ยคุณได้ทำอะไรไปบ้างแล้วกับข้อเรียกร้องทั้งหมดที่เรายื่นไป มาอีกแล้วเหรอพี่มาตอบแทนรัฐบาลเหรอคะ ชัวร์ไหมวันนี้มาตอบมีคำตอบที่ดีไหมหรือว่ามาบอกว่าจะรับไปพิจารณาอีกเกือบเดือนแล้วนะพี่ ประชาชนก็จะแย่กันอยู่แล้ว วันนี้น้ำมันขึ้นอีกแล้วนะคะน้ำมันขึ้น น้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นอีกแล้วราคาสินค้าก็ขึ้น ต้นทุนทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นต้นทุนของประชาชน แต่วันนี้รัฐทำอะไรอยู่ คือเราอยากจะให้มาตอบให้มันมีรูปธรรมหน่อยอ่ะไม่ใช่ตอบเพื่อตอบนะคะเราเข้าใจว่าวันนี้สิ่งที่รัฐบาลก็ประชุมอยู่เราเห็นนะคะวาระการประชุมของคณะรัฐมนตรี เรื่องปัญหาเดือดร้อนเนี่ยเราอยากจะให้เอาขึ้นลำดับต้นๆเรื่องราคาสินค้าแพงเรื่องนโยบายเรื่องค่าจ้างค่าแรงที่จะเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนเนี่ยเราอยากฟังสิ่งนี้ว่ารัฐบาลมีแนวนโยบายยังไงแม้คุณจะอยู่อีกไม่นานหรือคุณจะอยู่ยังไงแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกคุณถ้าคุณยังอยู่ในตำแหน่งนี้ อยู่ในตำแหน่งบริหารประเทศคุณก็ต้องมาดูแลพวกเรา ไม่ใช่ให้พวกเรามาแล้วก็มาเอาตำรวจมากั้นมันเสียทรัพยากรไม่มีใครเขาอยากมาหรอก เพราะมันเดือดร้อนจริงๆเราถึงมา เรายื่นแล้วคุณไม่ทำอะไรไง ถ้ายื่นแล้วทำไม่มีใครเข้ามาหรอกเขาจะชื่นชมด้วย แต่ไม่ใช่พวกคุณยื่นไปแล้วก็เอ้ยพวกนี้มันก็ยื่น จะเห็นหัวเราไหมไม่เห็นหัวเราเลย นี่คือปัญหาความเดือดร้อนของพวกเรา
ท่านผู้ชมครับขณะนี้นะอยู่ที่เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับ ท่านผู้ชม ก็ วันนี้มีคุณสมภาสนิลพันธ์ ก็มาก็จะเป็นตัวแทนรัฐบาลนะครับที่ได้ มีการ มานะครับทำตัวเป็นตัวแทนมาชี้แจงนะครับถึงในข้อเรียกร้อง แล้วก็รวม
ดูนะคะนี่นโยบายพรรคพลังประชารัฐหาเสียงไว้ตั้งแต่ปี 2562 2565 แล้วนะคะ แล้วก็เราอยากจะให้มาฟังนะคะว่าวันนี้ตัวแทนของรัฐบาลจะมาตอบกับเรายังไงนะคะข้อเรียกร้องเหมือนจะท่านมารับด้วยเนาะเมื่อวันที่
ขณะนี้คุณสมภาสนิลพันธ์ ที่ปรึกษา
18 ก็อยากจะชี้แจงเชิญเลยนะคะชี้แจงพวกเราว่าข้อเรียกร้องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเราอยากให้ตอบเป็นข้อๆนะคะเราไม่อยากให้ตอบเป็นภาพรวมว่าข้อเรียกร้องทั้งหมดที่ท่านยื่นมาเรารับไปพิจารณาแล้วนะคะ
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะที่วันนี้นะคะ ได้ออกมา ตอบ กับมวลชนนะคะ
เราอยากจะให้ตอบเป็นข้อๆเพื่อพวกเราจะได้คลายสงสัยว่ารัฐบาลจะทำหรือไม่มันจะได้เป็นคำตอบให้กับเราว่าคุณจะเลือกพรรคพลังประชารัฐอีกไหมรัฐบาลนี้อีกต่อไปหรือไม่ยังไงเชิญเลยค่ะท่าน
ก็เรียนพี่น้องเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนนะครับ เรื่องที่พี่น้องยื่นมาเนี่ยไม่ว่าจะยื่นวันไหนนะครับทางผมในฐานะคนรับเรื่องเนี่ย ก็ได้นำเสนอนายกรัฐมนตรีทุกเรื่องนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในข้อเรียกร้องของพี่น้องก็ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่พี่น้องยื่นนะครับรับไปพิจารณาแก้ไขโดยด่วนนะครับเดี๋ยวเอาไปเรื่องๆไป ส่วนเรื่องอันดับแรกก็เรื่องค่าแรงก่อน ค่าแรงเนี่ย มันประกอบด้วย3ส่วนก็คือลูกจ้างนายจ้างแล้วก็ฝ่ายรัฐแล้วก็ฝ่ายวิชาการเขาเรียกว่าคณะกรรมการค่าจ้างนะครับ เราจะกำหนดเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องคำนึงถึงนายจ้างด้วยว่าเขาสามารถรับได้อยู่ได้ไหมเพราะฉะนั้นข้อที่1คือเรื่องค่าแรงเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยนายสุชาติชมกลิ่นเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลย เขาอยู่ระหว่างการประชุมหารือนะครับเรียกทุกฝ่ายทั้งฝ่ายลูกจ้างฝ่ายนายจ้างฝ่ายสหภาพนะครับฝ่ายราชการนะครับทั้งหมดมาร่วมกันก่อนดูก่อนว่า จะกำหนดค่าแรงขั้นต่ำใหม่ได้เท่าไหร่นี่คือเรื่องค่าแรงนะครับเรื่องค่าแรงนะครับว่าทางกระทรวงแรงงานนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจ เราเขามีคณะกรรมการตามกฎหมายเรียกว่าคณะกรรมการค่าจ้างประกอบด้วย3ฝ่ายฝ่ายลูกจ้างฝ่ายนายจ้างฝ่ายนักวิชาการฝ่ายรัฐกำลังร่วมกันพิจารณาอยู่ว่าค่าจ้างขั้นต่ำควรจะขึ้นจากเดิมเท่าไหร่และมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราจะขอขึ้นแต่ฝ่ายเดียวไม่ได้เพราะก็ต้องพิจารณาถึง ฝ่ายนายจ้างซึ่งเป็นผู้ประกอบการด้วยว่าขึ้นไปเท่านี้ผมรับได้ไหมนะครับก็ต้องอยู่ระหว่างคุยกัน เห็นใจลูกจ้างด้วยก็ต้องเห็นใจฝ่ายนายจ้างด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ระหว่างที่คณะกรรมการค่าจ้างกำลังพิจารณานะครับนี่คือเรื่องที่1นะครับ ส่วนเรื่องน้ำมันนะครับก็มีคณะกรรมการน้ำมันซึ่งกระทรวงพลังงานเนี่ยเขากำลังระดมความคิดเห็นเรียกทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง ทุกภาคส่วนรวมทั้งผู้ประกอบการด้วยเข้ามาพิจารณาว่าจะตรึงราคาน้ำมันได้เท่าไหร่นะครับจะลดสัดส่วนการชดเชยได้อยู่ที่เท่าไหร่ก็ขอให้อดใจรออีกวันสองวันเร็วๆนี้ซึ่งก็จะมีมติออกมานะครับส่วนเรื่องสินค้าต่างๆที่มีการขึ้นราคาแพงคณะรัฐมนตรีในการประชุมทุกครั้งก็ได้นำเรื่องนี้เข้าประชุมทุกครั้งก็กำลังหาแนวทางมอบให้กรมการค้าภายในหรือมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยว่า เช่น สินค้าขึ้นราคาแพงรัฐบาลก็มีนโยบายคนละครึ่งออกมาให้แล้วนะครับช่วยครึ่งหนึ่งให้ประชาชนได้ออกครึ่งหนึ่งก็นี่ก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องในเรื่องของสินค้าราคาแพงไปได้ระดับนะครับ ส่วนเรื่องที่จะควบคุมราคาสินค้าให้อยู่ในกำหนดราคาที่ไม่แพงเกินไปนะครับที่ประชาชนรับได้อันนี้ก็อยู่รัฐบาลก็กำลังเร่งการพิจารณาอยู่ครับนี่คือหลักๆ3ข้อนะครับก็คือเรื่องปัญหาแรงงานปัญหาน้ำมันแพงและก็ปัญหาสินค้าราคาแพง ท่านนายกและคณะรัฐมนตรีไม่ได้นิ่งนอนใจนำเรื่องทุกเรื่องเข้าพิจารณาทุกเรื่องครับ
ซึ่งขณะนี้นะคะคุณสมภาสนิลพันธ์นะคะที่ปรึกษา
ก็ขอเรียนพี่น้องเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนทราบว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจรับทราบปัญหาระหว่างการแก้
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะขณะนี้ก็ได้ ออกมาพูดคุยกับทาง
พี่น้องประชาชนทราบทุกเรื่องครับ
มวลชนนะคะที่วันนี้ก็เดินทางมาเพื่อที่จะทวงถามนะคะ
ยังไม่ครบนะคะ
ซึ่งก็ได้ระบุว่าทุกเรื่องที่เสนอมานะคะก็
เรื่องของที่นายพูดไปเรื่องลดภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะจาก 7%เป็น 5%รัฐบาลได้มีการพูดคุยเรื่องนี้ยังคะ
ถึงนายกรัฐมนตรีทุกเรื่องนะคะและขณะนี้ก็กำลังที่จะแก้ไขปัญหาอยู่นะคะ
เรื่องนี้นะครับทางนายกสั่งให้ทางกระทรวงการคลังและกรมสรรพากรนะครับแล้วก็กรมที่เกี่ยวกับภาษีนะครับมาคุยกัน
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศ
ว่าจะลดเพิ่มได้เท่าไหร่ครับไม่
ฝั่งด้านในนะคะเดี๋ยวเราจะต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ
ได้เอาไปเก็บซีกเลย หน่วยงานที่รับผิดชอบกำลังพิจารณาอยู่ครับก็ได้คำตอบตรงนี้
ซึ่งบริเวณด้านหน้าที่เป็นบริเวณหน้าสะพานลอยโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะคะขณะนี้ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ยัง คง
ประถมมหาวิทยาลัย
ปักหลัก
ออนไลน์กัน
ดูแลความเรียบร้อยอยู่บริเวณภายนอกนะคะไม่ได้ให้รถเครื่องเสียงเข้ามาบริเวณภายในนะคะเนื่องจาก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและทางมวลชนนะก็ได้คุยกันแล้วว่าจะไม่
ระหว่างการพิจารณา
ให้ใช้ รถเครื่องเสียงนะคะบริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะ
เรื่องนี้มันต้องกำหนดตำแหน่งนะครับกำหนดตำแหน่งสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการ ก็ต้องดูก่อนว่างบประมาณที่จะจ้างอาจารย์ครูอาจารย์จ้างเพิ่มเท่าไหร่จะกำหนดตำแหน่งเป็นข้าราชการได้
ซึ่งในวันนี้นะคะคุณ
อันนี้อยู่ระหว่างไม่ได้หยุดนิ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาเท่านั้นจะจ้าง
สมภาสนะคะก็จะเป็นผู้ที่จะมารับหนังสือ ให้กับทางรัฐบาลนะคะซึ่งก็เป็นตัวแทนของรัฐบาลที่จะมารับหนังสือในวันนี้นะคะ
เรื่องลดค่าไฟฟ้าลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าสาธารณะ BTS MRT ตอนนี้เราเสนอที่เป็นข้อเรียกร้องว่าให้เหลือครึ่งราคา ควบคุมพวกค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาในครัวเรือนแก๊สหุงต้ม อันนี้ได้ทำหรือยังคะก็ไม่เห็นทำนะหนูก็ยังไปซื้อเหมือนเดิมก็ยังจ่ายเหมือนเดิมแพงเหมือนเดิม
ก็ทุกเรื่องที่น้องเสนอมาเนี่ยทางที่เนี่ยนะครับฐานะคนกลางรับเรื่องนะครับก็ได้นำกลับเรียนท่านนายกแต่แล้วทีนี้มันมีองค์กรที่เกี่ยวข้องภาครัฐภาค
ซึ่งทางคุณสมภาสนะคะก็ ระบุว่าทุกเรื่องนะคะก็ที่มายื่นเนี่ยก็ถึงนายกรัฐมนตรีทุกเรื่องนะคะแต่ขณะนี้ก็
เรื่องการพิจารณาท่านนายกก็ รับทุกเรื่องครับ
อยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไขนะคะ
เรื่องเบี้ยผู้สูงอายุ ที่เราเสนอไป เดือนละ 3,000 บาท อายุ 60 ปีเราเสนอมานานแล้วแล้วก็คิดว่า นายกก็ปัดตกกฎหมายเบี้ยผู้สูงอายุที่ประชาชนก็ขึ้นมาแล้วตอนนี้จะต่อไหมจะทำต่อไหมคะเดือนละ 3,000 บาท
เรื่องนักศึกษาจบมีงานทำ หรือไม่มีงานทำ รัฐบาลก็ได้มีโครงการมหภาคต่างๆนะครับโครงการงานฟรีโครงการที่เป็นโครงการสาธารณะต่างๆลงมานะครับเพื่อให้เกิดการจ้างงานเกิดการจ้างงานทำการทำงานเกิดขึ้นส่วนเรื่องค่าแรงส่วนเรื่อง เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยมันก็อยู่ในคณะกรรมการค่าจ้างเหมือนกันที่ได้กำหนดว่า คนทำงาน
นายก
ปี
รู้แต่
เพิ่มเท่าไหร่ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของกระทรวงแรงงานเรื่องโครงการ ค่าต่างๆที่รัฐบาลจัดทำลงมามันก็เป็นการ ให้เกิดการจ้างงานนะครับก็กำลังดำเนินการอยู่ทุกโครงการ
โอเค ถ้าฟังอยู่นะคะพี่น้องที่รักทั้งหลาย รัฐบาลหาเสียงมา4 ปีอยู่ในระหว่างกำลังดำเนินการ จนจะยุบสภาอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ยังดีดเครื่องคิดเลขกันยังไม่ได้ว่าตกลงจะยังไงจริงๆเราไม่ได้ว่าท่านนะเราเข้าใจว่าท่านมาชี้แจงถูกไหมคะว่าไม่ได้ผู้มีอำนาจ แต่เรากำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มาหลอกลวงประชาชนเหรอ อันนี้เราคิดว่าจริงๆท่านจะให้ตัวแทนพรรคพลังประชารัฐเนี่ยหรือนายกก็ได้ใครก็ได้เนี่ยมาตอบยังดีกว่าท่านเพราะว่าท่านเนี่ยเราเข้าใจว่าท่านเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของนโยบายนี้แล้วการบริหารเนี่ยก็ไม่เป็นของท่านเพียงแต่ท่านเนี่ยเป็นแค่มารับหนังสือแล้วก็ไปสื่อสารต่ออันนี้เราเข้าใจนะคะเราอยากมีคำถามอีกนะคะว่าเราคาใจมากว่าตกลงมันจะยังไงกันต่อซึ่งทางพวกเราเนี่ยก็มากันหลายกลุ่มก็เดี๋ยวอยากจะถามท่าน
ก็ในส่วนของหลายๆเรื่องนะครับ รัฐบาลในช่วงโควิด2 ปีที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทยเราก็ประสบกับปัญหาโควิดนะครับรัฐบาลก็ต้องเร่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องให้ประชาชนปลอดภัยจากโควิดก่อน แล้วเมื่อเศรษฐกิจมันชะลอตัวเพราะเหตุการณ์โควิดรัฐบาลก็มีมาตรการกระตุ้นต่างๆการ
นักข่าวทำเนียบค่ะ
นะครับ คนละครึ่งอะไรออกมานะครับช่วยเหลือคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา33มาตรา44มาตรา39รัฐบาลก็พยายามนะครับช่วยเหลืออยู่ตลอดนะครับที่มีโครงการขึ้นมาเพราะว่าเราต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องปัญหาโควิดที่ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวก่อนนะครับเราก็พยายามหยิบอะไรต่างๆเข้ามาหมดให้เกิดการใช้จ่ายเศรษฐกิจมันจะได้ไม่ทรุดตัวนะครับรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะครับเพียงแต่อะไรเร่งด่วนอะไรสำคัญ
เสียงมันดูดถึงเหรอ
รัฐบาลก็ต้องทำตรงนั้นก่อน
ได้ยินอยู่ค่ะ
ส่วนอะไรที่
ก็ได้ยินครับ
ใช่
กำลังทำอยู่รัฐบาลก็เร่งเหมือนกันไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันแพงเรื่องค่าแรงถูกนะครับเรื่องค้าราคาแพงคณะรัฐมนตรีก็ประชุมกันทุกอาทิตย์เพื่อกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาครับ
กล้องดี โทรศัพท์ดี
คืออยากสอบถามท่านนะครับ เมื่อกี้ได้รับข้อมูลที่ท่านได้ตอบคำถามเราว่า เรื่อง นโยบายเกี่ยวกับเรื่อง ปรับค่าจ้างขั้นต่ำจาก 400เป็น 400 ถึง 425 บาทนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของ 3 ฝ่ายก็คือไตรภาคีใช่ไหมครับ มี รัฐบาลมีลูกจ้างนายจ้าง
คณะกรรมการค่าจ้าง
นะครับ คณะกรรมการค่าจ้างหรือไตรภาคีนะครับ แต่ว่าผมถามว่า ตอนที่พรรคพลังประชารัฐประกาศหาเสียงนี่บอกว่าจะทำได้ทันที ตอนนั้นคุณเอาข้อมูลมาจากไหน นะครับ คุณเอาข้อมูลมาจากไหน คุณบอกว่าจะปรับ แล้วก็มีผู้สื่อข่าวนะครับ ถามว่า 425 บาทสามารถทำได้ไหม พรรคพลังประชารัฐตอบว่าทำได้ทำได้ พอถึงวันนี้คุณโยนไปให้คณะกรรมการไตรภาคี นี่มันเป็นนโยบายหลอกลวงกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านกำลังพูดโดยหลักการมันใช่ครับ ใช่ว่าเกี่ยวกับเรื่องการปรับค่าจ้างมันมีคณะกรรมการค่าจ้างในการพิจารณาแต่สิ่งที่พรรคพลังประชารัฐเคยหาเสียงไว้ว่าจะทำ1 2 3 4ตามเนี้ยครับเป็นโลโก้หาเสียงของพรรคพลังประชารัฐเลยเราเอามาให้ดูว่า 18,000 บาท 20,000 บาทที่จบปริญญาตรีตอนนี้ไม่ดำเนินการ เพราะว่าตอนนั้นท่านบอกว่าท่านทำได้ทำได้ท่านไม่ได้บอกว่าจะให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการค่าจ้าง ท่านบอกว่าทำได้วันนี้ระยะเวลาผ่านมา2 ปีกว่าตั้งแต่ปี 2562 ยังไม่ดำเนินการอย่าโยน ความรับผิดชอบอย่าปัดความรับผิดชอบไปให้คณะกรรมการค่าจ้างพรรคพลังประชารัฐต้องดำเนินการทันทีเพราะคุณเคยหาเสียงไว้นี่คุณหลอกลวงประชาชน แล้ว 425 บาทถ้าท่านไม่ทำวันนี้นะ ท่านยุบสภาเลือกตั้งใหม่นะมันจะตามหลอกหลอนท่านไปทุกที่ผมบอกให้
และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศภาพรวมนะคะหลังจากที่กลุ่มเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนนะคะเดินเท้าจากบริเวณ หน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการปิดรั้วชั้นแรกนะคะซึ่งเดินมาอยู่บริเวณ แยกพาณิชยการนะคะซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงมีการ ปิดรั้วนะคะไม่ให้เข้ามาบริเวณภายในนะคะซึ่งขณะนี้ทางมวลชนก็ได้ยืน พูดคุยกับคุณสมภาส นิลพันธ์นะคะก็ถือเป็นตัวแทนของทางรัฐบาลนะคะที่เดินทางออกมารับหนังสือในวันนี้นะคะ
ครับจริงๆโอเคครับคณะกรรมการค่าจ้างแต่ว่าหลักเลยมันอยู่ที่รัฐบาลว่ารัฐบาลมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร
โดยทางกลุ่มนะคะระบุว่า เป็นการพรรคพลังประชารัฐที่หาเสียงเป็นการหลอกลวงประชาชนนะคะซึ่งเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมานะก็ได้มีการมายื่นหนังสือ
เพราะว่าได้เคยหาเสียงไว้พรรค พลังประชารัฐหนีไม่ออกครับเพราะว่าทุกอย่าง มันถูกไว้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์แล้วว่าพรรค
ครั้งแรกไปนะคะ ในวันนี้เลยเดินทางมาทวงถามอีกครั้งนะคะซึ่งทางคุณสมภารนะคะระบุว่า
พลังประชารัฐ ได้หาเสียงไว้ที่ 425 บาท 425 บาทเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพด้วยนะครับทุกวันเนี่ย
ทุกเรื่องที่เสนอมานะคะ ได้นำเสนอนายกรัฐมนตรีทุกเรื่องนะคะ
เพราะค่า กินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพแต่ละวันมันสูงมากสูงมากจริงๆนะครับราคาน้ำมันมันก็ปรับขึ้น
โดยทางมวลชนนะคะระบุว่าพรรคพลังประชารัฐจะต้องรับผิดชอบทุกเรื่องนะคะที่เป็นนโยบายแต่ไม่สามารถทำได้นะคะ
อันนี้ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วแต่ผมถามแค่นี้ครับว่า ตอนที่ท่านหาเสียง ท่านบอกว่าท่านทำได้ถึงตอนนี้ท่านอ้างว่าเศรษฐกิจ
คุณผู้ชมนะคะสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์แฟนเพจสำนักข่าว INN รวมถึงกด
มีปัญหาเรื่องโรคระบาด
See First นะคะเพื่อที่จะติดตามข่าวสารของสำนักข่าว INN ได้
ผมถามว่า ไอ้เศรษฐกิจโรคระบาด ต่างๆเนี่ย
ดิฉันณัฐภัทรพงศ์สุภาจินภาต้องขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
ก็เป็นผลงานของท่านนะครับท่านไม่สามารถที่จะรับมือแก้ปัญหาได้ ท่านปล่อยให้มีการระบาดเริ่มตั้งแต่ที่สนามมวยลุมพินีใช่ไหมครับใครรับผิดชอบดูแล